ในบ้านดินเหนียวหลังเล็กอันแสนอบอุ่น มีลูกหมาสามพี่น้องอาศัยอยู่ พวกเขามีชื่อว่า ปุย ปอม และปุ๊ก ทั้งสามตัวชอบออกไปวิ่งเล่นด้วยกันทุกวันในสนามหญ้าหน้าบ้าน ปุ๊ก น้องเล็กสุด กำลังวิ่งตามพี่ๆมาติดๆ แต่ด้วยความซุกซน เขาก็สะดุดก้อนอะไรบางอย่างจนล้มลง โอ้ย ปุ๊กร้องเบาๆ แต่สิ่งที่ปุ๊กเห็นตรงหน้าไม่ใช่แค่ก้อนหินธรรมดา มันคือลูกไหมพรมสีรุ้งขนาดใหญ่ที่ปลายด้านหนึ่งหายเข้าไปในพุ่มไม้ นี่มันอะไรนะ ปุ๊กสงสัย ปุย พี่ใหญ่ผู้กล้าหาญวิ่งเข้ามาดู ไปตามเส้นไหมพรมกันเถอะ มันอาจจะพาเราไปเจอสมบัติก็ได้ เขาพูดอย่างตื่นเต้น แต่ปอมผู้รอบคอบส่ายหัว เดี๋ยวก่อน มันอาจจะอันตรายก็ได้นะ เราไม่รู้ว่าปลายทางมีอะไรรออยู่ เขาเตือนด้วยความเป็นห่วง สุดท้ายทั้งสามก็ตัดสินใจที่จะออกผจญภัยไปด้วยกัน ถ้าเราไปด้วยกัน ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว ปุยพูด ปอมกับปุ๊กจึงพยักหน้าเห็นด้วย เส้นไหมพรมพาพวกเขาข้ามลำธารเล็กๆ ปุยกระโดดข้ามไปอย่างง่ายดาย แต่ปุ๊กกลับกลัว ไม่ต้องกลัวนะ ปอมพูด พลางคาบกิ่งไม้มาพาดเป็นสะพานให้ พวกเขาเดินตามเส้นไหมพรมไปต่อจนถึงเนินเขาสูงชัน ปุยพยายามปีนขึ้นไป แต่ก็เลื่อนไถลลงมา ให้ฉันช่วยนะ ปอมพูด แล้วใช้หัวดันปุยจากข้างหลัง ในที่สุด ทั้งสามก็ช่วยกันจนขึ้นไปถึงยอดเนินได้สำเร็จ พวกเขามองตามเส้นไหมพรมแล้วก็ต้องประหลาดใจ เพราะปลายทางของมันคือหน้าต่างบ้านของพวกเขาเอง เมื่อกลับถึงบ้าน พวกเขาก็พบคุณแม่กำลังรออยู่ พร้อมกับผ้าพันคอไหมพรมสีรุ้งสามผืนที่ถักเสร็จใหม่ การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการได้ช่วยเหลือกันและกัน และกลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอย่างปลอดภัย คุณแม่พูดพลางยิ้มอย่างอ่อนโยน